แอนว่ามีเรียเขา เป็นผู้หญิงที่มาเหอะรับได้หมดทุกอย่างแล้วอะคือเขาเจอมาจนเขาแบบ มีเกราะป้องกันตัวเองที่แข็งแรงแล้ว แอนว่าเขาดู happy ดีนะคะไม่ได้ดูมีอะไรน่ากังวล ค่ะ
ที่ผ่านมาแอนนาเพื่อนเองเราก็พยายามที่จะคอยพาเขาออกมา
คือเขาอาจจะเหมือนพอเหลือพื้นที่ว่างความเป็นผู้หญิงโสดเนาะมันก็จะมีเวลากับเพื่อนมากขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกับแอนหรือกับคนอื่นเขาก็อาจจะมีเวลามาเจอเรามากขึ้นค่ะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันมากขึ้น
หลายคนก็เลยเป็นห่วงพี่แอนเพราะด้วยความที่เราก็รู้จักทั้งสองฝ่ายว่าพี่แอนจะทำตัวถูกไหมหรือว่าอะไรอย่าง
ค่ะ อ๋อไม่จำเป็นเลยคือจริงๆอ้ำกับแอนไม่ได้มีอะไรกันนะคะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็รักกันดีคือเราต้องแยกสถานะให้ชัดเจนอะไรเงี้ยกับอ้ำก็ยังเป็นเพื่อนที่เราปรารถนาดีต่อกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นสามีของเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอกันพูดคุยได้ปกติไม่จำเป็นว่าเพื่อนฉันเพื่อนเธอแบ่งปุ๊บแบ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะเราโตๆกันแล้วแอนว่าเราต้องรู้ว่าเส้นเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไงค่ะ
การดูแลกันมันต้องมากขึ้นไหมครับพี่แอนเพราะว่าด้วยความที่เขาเคยอยู่ด้วยกัน มาก่อนเคยมีคู่ด้วยก่อนแต่พอวันหนึ่ง
ไม่อะแอนว่ามีเลียเนี่ยเก่งกว่าแอนอีกคือเขาเชี่ยวชาญแล้วก็แก้ปัญหาแข็งแกร่งแล้วก็เหมือนคนออกกำลังกายมาหนักกว่าเราอะ เขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าแอนเยอะแอนไม่กล้าไปตักเตือนเขาเรื่องนี้เลยแอนรู้ว่าเขาจะจัดการตัวเองได้ค่ะ
แสดงว่าพี่แอนมีในกล้ามเนื้อร่างกายแต่พี่นัทคือมีกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรง
ใช่เขามีกล้ามเนื้อหัวใจที่บึกบึนมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแอนว่ามีเลียเป็นผู้หญิง ที่เก่งที่สุดแล้วสำหรับความเป็นผู้หญิงในวัยนี้นะคะ
แสดงว่าจากทีมของเจอกันบ่อยขึ้นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ก็ที่เมื่อวานก็เจอก็มาบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งคุยกันนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีสาระอะไรอะค่ะแค่นั้นเองก็กลัวนะคะเพราะหมอกมันโอ้โหไม่ได้เลยแล้วตาเตอเราก็แสบไปหมดเลยมันหายใจไม่ได้เลยอะค่ะแอนก็เลยเปลี่ยนการวิ่งไปวิ่งในลู่วิ่งที่บ้านแทนแล้วก็ไปปั่นจักรยาน ในสตูแทนในที่บ้านด้วยที่บ้านก็มีที่ เครื่องปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับแอนนะคะค่ะ
อันนี้เริ่มแต่เมื่อไหร่ครับพี่แอนที่แบบ
เริ่มตั้งแต่ค่าฝุ่นที่มันโชว์มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะเราก็เลยต้องจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเราใหม่
จริงๆก่อนหน้านี้มันมีฝืนไหมที่แบบว่าอยากฉันอยากไปวิ่งธรรมชาติ
อ๋อมีอยู่แล้วค่ะจริงๆแอนก็ไม่ได้แคร์มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนแบบอ่ะเหลืองๆเกือบแดงอ่ะเอาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ว่าเช้าเช้ามันมักจะยังไม่แดงจัดมันยังไม่แดงจัดเพราะว่าแอนตื่น6 โมงแต่สัก7 โมงมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนก็จะรีบทำให้เสร็จก่อน7 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้เองมันดูมันแน่นมันหนาแน่นมากอะพี่แอน
อ๋อครั้งนี้ไม่ได้เลยค่ะวิ่งไปกล้ามเนื้อได้นะแต่หัวใจล้มเหลวมาก <laughs> คือหมายปอดเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ได้มันแลกมาแล้วมันไม่คุ้มอะค่ะ
ไม่งั้นถามเหมือนทางวิชาการมันเป็นหนักกว่าเมื่อมกราต้นปีที่แล้วไหมเพราะว่าพี่แอนก็วิ่งกลางแจ้ง
แอนว่าเหมือนปีนี้หรือว่าคนพูดกันเยอะก็ไม่รู้เราเลยรู้สึกมันดูซีเรียสขึ้นนะคะปีที่แล้วแอนก็ฝืนๆอยู่นะแต่มันเป็นช่วงสั้นๆค่ะก็เลยคิดว่า ระยะยาวไม่น่าดีกับสุขภาพก็อาจจะต้องปรับการใช้ชีวิตบ้างค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งที่ถ้าเกิดมันมีฝุ่นอะไรแบบนี้เข้ามาพี่แอนจะไม่เอาเลยไม่ออกเลย
ออกบ้างค่ะบางทีแอนจะพา หมาไปเดินอย่างเงี้ยค่ะแอนไม่วิ่งก็ได้วันนี้เพราะถ้าวิ่งเรายิ่งออกซิเจนเราต้องการเยอะเราก็จะหายใจลึกมากแอนก็จะใส่แมสแล้วก็ค่าฝุ่นอ่ะกลางๆวันนี้ก็พาลูกเดินมันจะไม่ถึงขั้นแบบจะใช้ชีวิตแบบเหมือนจอดรถทิ้งไว้กับบ้านเลยอย่างเงี้ยไม่ได้มันก็ต้องออกไปใช้ชีวิตอ่ะ
อย่างเวลาคนมาถามว่าเวลาวิ่งแล้วใส่แมสคนที่ไม่ได้วิ่งเขาถามว่ามันอึดอัดไหมหรือมันหายใจ
อ๋อแอนฝึกเรื่องการวิ่งใส่แมสมาตั้งแต่สมัยโควิดนะคะคือวิ่งไปใส่แมสไปเนี่ยฝึกมาเป็นเดือนเลยค่ะเป็นเกือบปีเพราะนั้นวิ่งได้ค่ะแต่ไม่ใช่แมสแบบ N95 เลยใช่ไหมเขาเรียกอะไรที่ไม่แบบเหมือนของหมอใส่อย่างนั้นนะเราโอ้โหอันนั้นไม่ไหว
ไอ้ที่เป็นแบบหนา
พี่แอนได้รับผลกระทบยังไงบ้างกับฝุ่นครั้งนี้ที่มันกลับมาพี่แอน
อ๋อก็คือกิจกรรมการใช้ชีวิตก็จำกัดพื้นที่ลงแล้วก็ มันแสบตารู้สึกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะหายใจแล้วเป็นหวัดบ่อย ที่เห็นนะคะก็เลยใช้วิธีเลี่ยงโดยการ เป็น gym home เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คนที่เราต้องปรับตัวนะควรจะมีพื้นที่ที่บ้านสักไม่กี่ตารางเมตรอะค่ะเอาลู่วิ่งราคาไม่ต้องแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเครื่องจักรยานสักอันนึงเอาไว้ในบ้านในเวลาที่เราไม่สามารถไปออกกำลังข้างนอกได้เราอาจจะต้องปรับตัวแบบนั้นค่ะ
อย่างด้วยความที่เราเป็นผู้จัดแล้วต้องออกกองกลางแจ้ง
ค่ะ
มันมีผลไหมกับ
โอ้อันนี้มันเราใช้ชีวิตนะมันทำงานนะคะบางทีมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
มันเลือกไม่ได้
ใช่มันเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแอนมักจะถ่ายละครหลังเดือนเมษา ไม่ใช่ช่วงพีคของฝุ่น
อ่า
นึกออกไหมคะผิดฝุ่นเขาจะมีการเผาหรืออะไรกันในช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยปลายปีต้นปีค่ะเราไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นอยู่แล้วอาจจะไม่ได้กระทบกับแอน ใหญ่โตอะไรมาก
อันนี้เป็นสิ่งที่เราวางแผนเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมหรือว่า
ไม่ค่ะเราเพิ่งจับสังเกตได้ว่ามันมักจะเกิดตอนนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วอะสิ้นปีเราไม่ถ่ายละครกันอยู่แล้วไงคือค่าใช้จ่ายค่าบินค่ารถค่าน้ำมันอะไรแพงหมด production มักจะหยุดก่อนช่วง high season อยู่แล้วเราจะไม่ไปชนกับคนอื่นอยู่แล้ว
เพราะว่าสิ้นปีเขาปิดงบไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเราก็จะปิดก่อนหน้านั้นแอนก็เลยจะไม่ได้ไปชนในช่วงแบบฝุ่นกำลังมาเพราะว่าอากาศเย็นฝุ่นก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเริ่มไตรมาส 2ของปี
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงค่ะ
ให้พี่แอนฝากแนะนำคนที่ออกกำลังกายช่วงนี้รักสุขภาพแต่ว่าแบบฝุ่นด้วยพี่แอน
ก็อย่างที่บอกไม่อยากให้ไปเครียดอะไรเยอะเราเป็นมนุษย์เรามีหน้าที่ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมเนาะตอนนี้เหมือนเมื่อโลกมันเป็นแบบนี้อะค่ะก็ต้อง survive ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จัดสัดส่วนชีวิตใหม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอันดับหนึ่งของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นต้นทุนใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ลองพิจารณาเรื่องการมียิมเล็กๆในบ้านนะคะเรามีพื้นที่เยอะแยะมากมายเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าเก็บรองเท้าหรือแบบเหลือเฟืออะไรก็ได้อะเอาเขาสักสมมติ3 คูณ 4ตารางเมตรไอ้ไม่รู้เรื่องตารางเมตรนะสักนิดนึงอะไรเงี้ยสามารถปูเสื่อโยคะได้หรืออะไรอย่างเงี้ยลองให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ก็คือเข้าใจยอมรับเพราะยังไงเราต้องใช้ชีวิตต่อไป
ใช่แล้วไปแต่อย่าไปเครียดค่ะก็คือก็เราเครียดไปเราก็ตายเร็วไม่เครียดเราก็ตายเร็วไม่ต้องเครียดอะไรเลยเราไม่ต้องสนใจ
ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไง
ไม่ต้องทำยังไงก็ชิลไปเลยค่ะ
เพราะยังไงก็ต้องอยู่ต่อไป
ใช่เราต้องใช้ชีวิตต่อค่ะค่ะ